ทุกวันนี้ไม่เคยเสียใจนะคะ กับการที่เราซื้อ Chanel Classic สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเบนและ Wongnai Beauty นะคะ วันนี้เบนเอาของดีของเลิศนะคะ กระเป๋า สาม รุ่นในตำนานงบประมาณ สามแสน บาทนะคะ รีบตำก่อนที่ราคามันจะพุ่งไปกว่านี้นะคะ และรุ่นแรกนะคะที่เบนอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยก็คือกระเป๋า Gabel เนี่ยนะคะ คือ texture ที่มันมีความแตกต่างสำหรับตัวคนที่กำลังมองหาอยู่ก็คือเรื่องของตัวโซ่นะคะ ตัวโซ่ของกระเป๋าเนี่ยคือเขาแบ่ง texture ของกระเป๋าเนี่ยมีทั้งหมด สาม สี ซึ่งจริงๆอ่ะเบนจะบอกเลยว่ากระเป๋าที่แบ่งแบบ texture สาม สีเนี่ยมันทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าถ้าเราแต่งตัวเรียบๆนะคะ เราสามารถที่จะเอาโซ่ สาม ตัวเนี่ยนะมา match กับร่างกายไม่ว่าจะเป็นชุดไปทำงาน ไม่ว่าจะเป็นชุดท่องเที่ยวคือได้ได้ look ที่แบบแตกต่างกัน และนอกจากนั้นการสะพายของกระเป๋านะคะ คือแบบออกแบบมาได้เหมาะมากคือสะพายได้หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเบนจะลองสะพายให้ดูนะคะว่า Chanel Gabel เนี่ยสามารถที่จะสะพายแบบไหนได้ ในส่วนตัวที่เบนมีอยู่เนี่ยก็คือไซส์ small นะคะ ซึ่งกระเป๋า Chanel Gabel เนี่ยอยากจะบอกเลยนะว่าไซส์ของเขาเนี่ยมีประมาณ สาม ไซส์ แต่ก่อนเนี่ยกระเป๋ารุ่นนี้มันออกไซส์ small ไซส์ medium นะคะ ซึ่งพอเสร็จเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะซื้อไซส์ small แต่พอมาล่าสุดเนี่ยคือ Chanel ก็ได้ออกแบบในรูปแบบของไซส์ใหม่ก็คือไซส์ New Medium ซึ่งอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง small กับ medium ซึ่งเป็นไซส์อีกไซส์หนึ่งนะคะที่ตอบโจทย์มาก มันก็คล้ายๆกับว่ากระเป๋า แปด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบ นิ้วนะคะ ก็ออกมาซึ่งตรงนี้อยู่ตรงกลาง ซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่ยอดนิยมมากๆนะคะของกระเป๋าเนี่ยสามารถที่จะสะพายแบบข้างแบบนี้ได้นะ แต่จริงๆแล้วตัวกระเป๋านะคะ เขาต้องการให้มีการแบบว่า texture ของตัวโซ่เนี่ยมาอยู่บนลำตัวนะคะ ซึ่งจะได้ look ที่แบบสวยมาก คือเราไม่จำเป็นจะต้องใส่อ c เซสซอรี่เยอะๆนะ แต่ตัวกระเป๋าให้ความเป็นรู้สึกว่าหนึ่งเป็นกระเป๋าด้วยเป็นอ c เซสซอรี่ด้วย นี่คือกระเป๋าอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆลองดู เพราะว่าหนึ่ง texture ของเขาเนี่ยคือบางคนเนี่ยตามหากระเป๋าที่เอ๊ะจะเป็นโซ่เงินดีจะเป็นโซ่ทองดี คืออันนี้คือเป็นส่วนที่ mix ระหว่างโซ่ทั้งหมดว่าเงินทอง medium นะคะสามสี่สามสไตล์ คือทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนอ่ะไม่ชอบโซ่ทองเกินไป บางคนไม่ชอบโซ่เงินเกินไป อันนี้ก็คือได้ look ถึงความแบบจะหรูด้วย จะเซ็กซี่ด้วย จะดูแล้วแบบวัยรุ่นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่อยากจะ recommend ส่วนราคานะคะก็คือขึ้นอยู่เนี่ยก็คืออยู่ในงบประมาณนะคะ ไม่เกิน สามแสน บาท ราคาตรงข้างหน้านี้นะคะ ก็คือมีในเรื่องของไซส์ small ไซส์ new medium แล้วก็ไซส์ medium นะคะ ซึ่ง สาม ไซส์เนี้ยนอกจากนั้นนะคะ ตัวหนังของตัวกระเป๋าเนี่ยก็มีหลากหลายด้วย ในส่วนของ Gabel เนี่ยจะมีในเรื่องของผ้าทวีตมีในเรื่องของตัวที่เป็นหนัง calfskin นะคะ มีในเรื่องของตัวหนังที่เป็น metallic ด้วยก็ขึ้นอยู่กับว่า season ไหนเนี่ยจะออกกระเป๋าแบบไหน แต่ถ้า ใครที่รู้สึกว่าอยากจะได้แบบรุ่นแบบคลาสสิกปกติของตัวมันนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นสีดำตาลายธรรมดาแบบตัวข้างหน้านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่แบบให้ความรู้สึกถึงแบบใช้งานได้เรื่อยๆแล้วกันเนาะแล้วก็อยู่ในงบประมาณที่หาด้วย มาพูดถึงใบที่สองนะคะ ที่เบนอยากจะพูดถึงก็คือ Chanel กระเป๋าคลาสสิกนะคะ คือจะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะ ถือว่าราคาพุ่งมากๆเลย เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วเนี่ยเบนซื้อกระเป๋าเนี่ยราคาแบบอยู่ที่ หนึ่งแสนเนาะณวันนี้กระเป๋าอยู่ที่ สามแสน บาท คือเป็นราคาที่แบบสูงขึ้นมาก สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะ กระเป๋าก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองแสน บาทมาวันนี้นะคะ งบประมาณของกระเป๋าก็อยู่ที่ประมาณ สามแสน บาท และนอกจากนั้นนะความเป็นคลาสสิกนะคืออมตะมากๆ จะบอกเลยว่าคือเขามีให้เลือกนะ ไม่ว่าจะเป็น เก้า นิ้ว ไม่ว่าจะเป็น สิบ นิ้ว ไม่ว่าจะเป็น แปด นิ้วที่เป็น seasonal นะคะ ส่วนตรงหน้าที่เบนถืออยู่เนี่ยคือกระเป๋าคลาสสิกนะคะ สิบ นิ้ว แล้วก็เป็นสีเบจซึ่งยอดนิยมมากๆนะคะ หลายคนเนี่ยนะคือตามหาสีนี้ผลิตออกมาน้อย ราคาก็พุ่งมากๆ และด้วยความที่มันอยู่ในลายคลาสสิกนะ ก็สามารถที่จะลง waiting list ได้เพื่อรอที่จะซื้อกระเป๋านะ แต่ถ้าใครที่ชอบกระเป๋าสีสีตาม season นะคะ ก็สามารถที่จะดู season แต่ละ season ได้เนาะว่ามันมีรุ่นคลาสสิก เก้า นิ้ว สิบ นิ้วตัวสีไหนที่ออกมาแล้วเป็นสีที่โดนใจ แต่โดยส่วนตัวนะคะ การใช้คลาสสิกเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เฮ้ยแบบลุคที่แบบจะหวานก็ได้ ลุคที่จะเปรี้ยวก็ได้จะไปทำงานก็ได้เบนจะบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ส่วนตัวเบนเองนะ ถ้าใครจะซื้อ เก้า นิ้ว สิบ นิ้วนะ คือขึ้นอยู่กับความสูงเลย ถ้าเป็นคนที่แบบความสูงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้แบบเป็นคนที่สูงมาก ก็อาจจะใช้ เก้า นิ้วน่าจะเหมาะกว่า แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราสูงแบบสูงมากก็คือ สิบ นิ้วน่าจะเหมาะ พูดอยู่มันไม่ใช่แค่ เก้า นิ้ว สิบ นิ้วนะคะ ทาง Chanel ยังมี สิบสอง นิ้วก็คือใช้ Chanel Jumbo ที่เหมาะกับคนที่มีความสูงและสามารถจุของได้นะคะ ที่เห็นอยู่ราคาข้างหน้าเนี่ยคือราคาณปัจจุบันวันนี้นะคะ ที่ดูกระเป๋านะ ซึ่งไม่รู้ว่าในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเนี้ยราคาที่เห็นวันนี้อาจจะขึ้นไปอีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและนอกจากนั้นนะทุกคนก็มาพูดถึงว่าถ้าหลังจากซื้อแล้วตัวกระเป๋ายังมีความสวยงามแบบนี้อีกหรือเปล่าก็คือจะบอกว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่อยู่ตรงหน้าเบนก็ประมาณ สิบ ปีแล้ว ซึ่งจะบอกว่าคือยังคงสวยความคงทน คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย ทุกวันนี้ไม่เคยเสียใจนะคะ กับการที่เราซื้อ Chanel คลาสสิกแบบนี้ เพราะว่าเราอะเอาไปใช้ต่อได้ และลุคเวลาถือสะพายกระเป๋าใบนี้นะคะ อยากจะบอกว่ายังไงนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเหลียวหลังมองแน่นอน เพราะว่ากระเป๋าคือให้ความแบบหรูหราด้วย สวยด้วยยอดนิยมด้วยละกัน วันนี้ชุดที่เบนใส่มานะคะ ที่เบนอยากจะ compare ให้กับเพื่อนๆเลย ต่อให้เป็นสีเบจสีดำนะคะ คือตัวกระเป๋าเนี่ยคือเข้ากับทุกลุคการแต่งตัวและก็ใช้งานง่ายที่สุดนะคะ อย่างเช่นเป็น crossbody อย่างเงี้ยวันง่ายๆที่จะไปไหนนะคะ ก็สามารถที่จะ crossbody ได้สะพายข้างได้ และรุ่นนี้นะคะ คือสามารถที่จะแบบ ทำแบบนี้ได้ค่ะ ก็คือถือว่าตอบโจทย์นะคะ คือพอสะพายข้างได้ลุคอีก feeling หนึ่ง พอมาอยู่ตรงนี้ได้ลุคอีก feeling หนึ่ง มา cross body ได้ลุคอีก feeling หนึ่งสไตล์กระเป๋าเนี่ยนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยและราคาเนี่ยตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นกระเป๋าที่พุ่งราคาพุ่งมากเป็นที่นิยมมาก แล้วก็สาวๆหลายคนนะคะมีติดบ้านกันเกือบทุกคนเลยนะคะมาต่อกันค่ะอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกรุ่นที่มีความแตกต่างระหว่าง สอง ใบแรกค่ะที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะ Chanel เนี่ยทำตอบโจทย์ทุกไซส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น แปด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว และ Chanel Boy เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอีกลุคหนึ่งที่ได้ความทะมัดทะแมงมาก แล้วก็มีสีของโซ่เนี่ยให้เลือกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีทอง ไม่ว่าจะเป็นสีเงิน ไม่ว่าจะเป็นสีเงินลมควัน คือแบบเหมือนกับตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแต่งตัวเลย บางคนเนี่ยนะคะชอบแต่งตัวเท่ๆ ก็รู้สึกว่าสีโซ่เงินรมดำเนี่ยนะถือว่าเป็นสีที่เหมาะมาก แล้วด้วยความที่เขาเป็นกล่องๆนะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ค่อนข้างสูง ตัวที่นำมาโชว์เนี่ยนะคะ จะเป็นรูปในรูปแบบของตัว Chanel Boy ที่เป็นแบบ seasonal ซึ่งเป็นหนังออกสีเทา แล้วก็ให้ลุคแบบว่าคือโซ่เหมือนกัน คือมีความรู้สึกว่าการใช้ Chanel Boy นะคะ คือถ้าเราซื้อสีดำใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกเท่ๆ อันนี้คือเบนซ์เอามาเปลี่ยนลุคให้ดูแบบเป็นสีอ่อนๆบ้าง ซึ่งถือว่า Chanel Boy นะคะ ราคาก็ยังอยู่ในงบประมาณของทุกคนนะ แล้วคลาสสิกตลอดกาลนะคะ และการใช้ก็จะได้ลุคอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเบนจะลองสะพายให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้คือการสะพายแบบอยู่ข้างๆนะคะ ก็คือจะได้ลุคอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งแตกต่างกับคลาสสิกแตกต่างกับ Chanel Gabelle มากๆ นี่คือในส่วนของการ cross body นะคะ คือก็จะได้ลุคอีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งบางคนนะคะที่แต่งตัวแนวเท่ๆ เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวแนวเท่ๆ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย Chanel Boy เนี่ยตอบโจทย์กับฉันมากมากกว่าคลาสสิก ราคาของ Chanel Boy นะคะ ที่จะบอกต่อไปนี้ก็คือราคาอยู่ที่หน้าเว็บเลย ก็ยังอยู่ในงบประมาณนะคะ สตาร์ทอยู่ที่ สองแสน บาท ซึ่งมีให้เลือกทั้ง แปด นิ้วกับ สิบ นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นจะบอกเลยนะว่าเป็นแบบกระเป๋าที่ใน season เนี่ยก็จะมีสีสี ถ้าใครรู้สึกว่าเบื่อดำแล้วก็ลองดู season เพราะว่า หนึ่ง ปีเนี่ยมี หก ครั้งที่ออกมา Chanel Boy อะนะคะ ก็จะมีสีต่างๆออกมามากมาย แล้วก็ความใช้ง่ายของเขาก็บอกเลยว่าเปิดออกมาเนี่ยกระเป๋าเนี่ยเป็นกล่อง ซึ่งมันใช้ง่ายมาก อย่างบางคนกลัวใส่ของไม่พอค่ะ บางคนเขารู้สึกว่าคลาสสิกมันเป็น double flap ก็มาซื้อ Chanel Boy ซื้อโซ่ทองแทนอะไรอย่างเงี้ยสีดำแต่อย่างบางคนรู้สึกว่าใบนั้นไม่ตอบโจทย์ก็คือมันเลือกไซส์ของกระเป๋าได้ คือเบนอยากจะบอกว่า สาม รุ่นเนี่ยก็คือของดีมีแล้วเลิศ การที่มีกระเป๋าแบบนี้นะคะ ในกุเนี่ยถือว่าแบบเฮ้ยคือสุดยอดเลย แล้วงบประมาณที่ใช้นะคะ ก็อยู่ในงบประมาณทุกใบที่อยากจะแบบบอกเพื่อนๆนะคะ ใน Wongnai Beauty ให้แบบเฮ้ยไปหามา เพราะว่าราคาบางใบอะค่ะ วันนี้ที่คุยกันเนี่ยอีก สองสาม เดือนถ้ามันเกิดมีการปรับราคาขึ้นนะคะ ก็คือแบบว่า เฮ้ยมูลค่าของกระเป๋ามันเพิ่มขึ้นจริงๆไม่ได้หลอกนะอย่าลืมนะคะใครที่ดูเบนนะคะก็อย่าลืมติดตามด้วยละกันวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะกับกระเป๋าสามรุ่นที่บอกไปนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวเองชอบรุ่นไหนก็อย่าลืมไปคอมเมนต์กันละกันนะคะว่าตัวเองชอบรุ่นไหนแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ subscribe นะคะได้ช่องทางที่ติดต่อข้างล่างนี้เลยนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามเบนสวัสดีค่ะ